เอาล่ะครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Superbike นะครับ วันนี้ผมมีเจ้าเครื่องมือที่ราคาไม่แพงแล้วก็ใช้งานได้พอสมควรนะครับ เป็นงานเบาๆนะครับ ก็เป็น ยี่ห้อ BERALA นะครับ ไม่รู้ว่าจะอ่านถูกไหมนะก็ดูเอานะ เขาบอกว่า280 วัตต์นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นนี้นะ BL 6031นะ ผมไม่รู้ว่า มันอาจจะมีรุ่นอื่นอีกนะ แต่ที่ ใช้อยู่มันเป็นรุ่นนี้นะครับ นี่ก็ สภาพการใช้งานไปแล้วนะครับให้ดู จะมีตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่อง นี่ตัวเครื่อง เห็นไหมครับ ตัวเครื่องนะครับก็ จะเป็นแบบนี้10,000 ถึง 32,000 R ต่อมิลนะครับ ก็ ใช้ไม่ยากครับ คล้ายๆ จริงๆก็คล้ายๆลูกหมูนะ เหมือนหินเจียอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันใช้กับงานเล็กนะครับ ไม่ใช่งานใหญ่ เบอร์ก็จะมีเบอร์ 1เดี๋ยวเลื่อนไปดู เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5มี6เบอร์นะครับ มี6เบอร์ ส่วนใหญ่จริงเบอร์ 1ก็แรงแล้วนะ เขาก็จะมี สายห้อยมาให้ด้วยนะครับ ไอ้ฟ้าๆนี่คือเลอะสีนะ พอดีว่า <laughs> ใช้แล้วมันเลอะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีติ่งนะครับ ที่ เอาไว้ เราจะหมุนตรงนี้นะครับ ให้กด หมุน มันก็จะแน่นนะ เวลาเราเปลี่ยนหัวเนี่ยครับ หมุนอันนี้ออกมา ปึ๊บ นี่นะครับ จะเป็นหัวแบบนี้ อุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ ก็จะมีสายนะครับ ที่ใช้เพิ่มความยาวนะครับ เพิ่มความยาวของการทำงานนะครับ สามารถ ไขเข้าไป เพื่อเพิ่มความยาวของ อุปกรณ์ได้นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมเก็บก่อน ก็จะมีใบ เหมือนใบทองเหลืองนะครับ เหมือนไม้กวาด เหมือนเอาไว้ปัดงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็หินนะครับ หินเจีย อันนี้ก็ เป็นเหมือนไม้กวาดเหมือนกัน ผมก็ไม่รู้ ผมไม่รู้หมดทุกอย่างอะนะ นี่นะครับ มีทองเหลืองแล้วก็มีเป็นขนนะ อันนี้เป็นหิน เจีย มันก็จะมีหลายหัวนะ ผมให้ดูมันมีหลายหัวเลยนะ นี่แบบนี้ อันนี้ก็หินเจียนะ มันก็ใช้งานดีนะ ผมใช้มาสักพักแล้วก็ผมว่ามันโอเคนะ ไม่ได้แพงมากแล้วก็ใช้งานดีด้วย อันนี้ก็เป็นเหมือน ขนไว้ขัดนะ ผมเอาไปขัดพวกหัวน็อตนะ ขัดได้นะ นี่จะเป็นหินมันครับ เขามีให้สำรองเพียบเลยเนี่ย ส่วนนี้จะเป็นใบตัดนะ ใบตัด ตัดพลาสติกอะไรงานเล็กๆนะครับ ตัดได้หมดเลย ผมลองเอาไปตัดแล้ว ดี แต่เวลาใช้ต้องใช้กับหัวพวกนี้นะครับนี่ ทองเหลืองพวกนี้ นี่ นะครับ เราก็ เอา อย่างเช่นเราจะใช้อันนี้นะ แล้วก็เอาอันเนี้ย สวมนะครับ สวมอันนี้ เดี๋ยว ผมก็มีมือเดียวไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้อง สวมเข้าไปแบบนี้ นะครับ สมมตินะ เสร็จแล้วเราก็เอาไอ้เจ้าเนี่ยนะครับ เสียบเข้าไปข้างหลังนะครับ แล้วก็นำมาขันกับ เจ้าอันนี้นะครับนำมาขัน เราก็จะใช้ได้นะครับตามปกติ เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรอีก หัวเขาให้มาค่อนข้างเยอะเลยนะ นี่ อันนี้หัวแหลม แบบปั่นแหลมๆได้ที่แคบๆ นี่ก็จะมีหัวแหลมเหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นหินขัดนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจหินแต่งมั้ง เอาไว้แต่ง นี่ก็จะเป็นพวกหัวกระดาษทรายนะครับ นี่ กระดาษทราย ก็เอามาใส่กับอันนี้ เห็นไหมครับ หัวนี้นะครับ สวมเข้าไปเป็นกระดาษทราย ถ้ากระดาษทรายหมดแล้วก็สั่งเพิ่มได้ครับ กระดาษทรายหมดแล้วก็สั่งเพิ่มได้ นี่เป็นหัวกระดาษทรายนะ นี่อันนี้ เก็บ มีหัวกระดาษทราย หัวทองเหลือง นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นผงขัดนะ ก็จะมีใบสำรองเพียบ คุ้มค่าครับ ใบใช้ขัด มีเยอะเลยครับ สั่งซื้อจากเน็ตได้เลยนะเพื่อนๆ จะมีหัวสว่านต่างๆนะครับแล้วก็หัวแบบ หัวขัดหัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่เป็นสว่านนะนี่ไหม้แล้วนะ <laughs> ใช้หัวไหม้หัวมันสว่านมันอาจจะดอกสว่านบางทีอาจจะไม่ดีนะครับเราก็ซื้อใหม่ได้นะครับตามร้านซื้อที่มันแบบแบรนด์ดีๆหน่อยก็ได้นะครับพวกหัวสว่าน หลักๆก็มี ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องให้ดูแล้วกันเอาละครับนี่นะครับที่ผมบอกใส่ ทองเหลืองเข้าไปนะครับหัวทองเหลืองหลังก้านที่เราจะใส่นะครับ แล้วเราก็ หมุนนะครับหมุนตัวนี้ หมุนเลยครับ หมุนเสร็จแล้วกดตัวนี้ แล้วก็ล็อก หมุนให้แน่นนะครับ ผมจะให้ดู นี่เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่ง สวิตช์จะอยู่ข้างหลังเนาะ โอ้โหขับสบาย เห็นไหมครับ เบอร์สอง เบอร์สองนะ เบอร์สาม เบอร์สี่ เบอร์ห้า เบอร์หก เห็นไหมครับ เราก็ใช้ตัดงานขัดงานเล็กๆได้เลยนะครับเนี่ย คือถ้าเรางบประมาณน้อยเราก็ซื้อแบบนี้นะครับก็คุ้มค่าแล้วนะเสียงก็ไม่ได้ดังมาก เนี่ยนะครับ ใครงบน้อยต้องการ เหมือน อยากได้ลูกหมูหรือว่าเอาไว้ตัดไว้เจียงานเล็กๆนะครับไว้เก็บงานแต่งงานเนี่ยแบบ เนี่ยเหมือนกับเราทำงานแบบ คาร์บอนอย่างเงี้ย Kevlar คาร์บอน หรือคาร์บอนไฟเบอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เราหุ้มหรือเราจะทำ pure หรือเราจะทำอะไรนะครับ แล้วเราต้องการเก็บงานเล็กๆน้อยๆเนี่ยพวกนี้มันใช้ได้นะครับเราไม่ต้องไปซื้อแพงๆก็ได้นะครับบางคนอาจจะไม่มีลูกหมูนะครับก็พวกนี้ ไม่มีหินจงหินเจียนะครับ เนี่ยครบๆเลยกระดาษทรงกระดาษทรายหัว หินขัดใบตัด สว่านนะครับใช้งานเล็กๆกันนะครับมันโอเคมากเลย ก็ไปลองหามาใช้ดูนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะบ๊ายบายสวัสดีครับ